ถามของ ท่านที่เข้ามาชม YouTube ของอาจารย์นันนะคะ ว่าถ้าฝ่ามือตรงกลางมีรูปสี่เหลี่ยมจะหมายถึงว่าอย่างไรนะคะ ถ้าท่านมีสี่เหลี่ยมตรงสมองเส้นสมองนะคะ ลักษณะแบบนี้ ถ้ามีสี่เหลี่ยมตรงเส้นสมอง อันนี้หมายถึงว่าเป็นการปกป้องสมองไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือน หรือไม่เป็นโรคทางสมองนะคะ แต่ถ้า อยู่ที่ ไม่ติดเส้น กลางฝ่ามือ สี่เหลี่ยมนี้หมายถึงเป็นการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็อยู่ในที่ราบอังคารที่ราบอังคารปกติแล้วจะเป็นคนที่ทำงานลำบาก การงานไม่ราบรื่นนะคะ ในเมื่อเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็แสดงว่าท่านมีความเป็นอยู่ไม่ลำบาก แล้วก็มีการงานที่ราบรื่น ความเป็นอยู่ก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ เพราะมีรูปสี่เหลี่ยมปกป้องไว้นะคะค่ะ ตอบคำถามที่ถามว่าจะดูมือซ้ายหรือมือขวานะคะ ในการดูมือซ้ายหรือมือขวานั้นสำคัญทั้งสองมือ ลักษณะถ้าถนัด ถ้ามือไหนถนัด ก็ให้ดูมือที่ ถนัดนะคะ ถ้ามือถนัดอยู่ฝั่งขวา ก็ดูฝั่งขวานั้นก็ให้ดูอายุตั้งแต่ 35 ขึ้นไป แต่มือไม่ถนัด ก็ดูตั้งแต่อายุ 15 ไปถึงอายุ 35 ค่ะ เช่นกรณีมือซ้ายมือที่ไม่ถนัด เส้นการเงินยังไม่ขึ้น เส้นการเงินยังไม่ดี เขาก็ถามว่าทำไมเขายังไม่มีเงินมีทอง เพราะอายุเขายังไม่ถึง 35 พอดูมือที่ถนัดเส้นการเงินชัด ล่องลึก ก็ให้รอ 35 ไปก่อน จะมีเงินมีทองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ มือที่ถนัดหมายถึงว่า จะต้องพึ่งพาตัวเอง แต่ถ้าดูมือที่ไม่ถนัด ข้างที่ไม่ถนัดหมายถึงเรื่องนั้นพึ่งพาคนอื่นนะคะ และถ้ามือถนัดก็เป็นการกระทำของตัวเจ้าชะตาเอง เจ้าของมือเอง แต่ถ้ามือไม่ถนัดก็คือถูกกระทำจากผู้อื่น